สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวันกอกอยไพ่ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังกัน สัมผัสระหว่างนนทยา กับยายเดียนนะครับ ยายเดียนมันก็ฝันเห็นเลขขึ้นขาแม่น้องณดา สองตัวหางเดียว กับเลขพระฝันเองนะครับสองตัวสามตัวนะครับ ที่เป็นตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดกับนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อที่ให้มาได้ได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
อ่ะเจ๊คือได้ยินข่าวว่าอั่น ได้อยู่บ่61งวดที่ผ่านมาน่ะ
จะไปเฮานำนะ เอา3 วิเด้อ
อือค่ะ ขากล้องก็บ่เอามา
ขากล้องเอามาบ่
เอามาจับให้
วิดีโอ3 วิงวดที่ผ่านมาได้อยู่ ไทย3 วิขึ้น3 วิ งวดที่ผ่านมาได้6116
งวดที่ผ่านมาได้หยังก่อ
6116
ได้มาแต่ไสลงคลิปคือบ่มี
เอาอันเฮาจุดธูปหลังแต่หลังตัวมาไหม
อืมธูปอยู่ภูมิบ้านเนี่ย
แม่น
เอาดีแท้
อันบัดเนียนเฮาไปจุดเฮาเอาธูปมามีคนมาซื้อน้ำเฮาเขาดีดีเลขค่าน้อยเลขหยัง
อืม
อันเสียงวิทย์น่ะแหมพอวิทย์น่ะแหมแล้วมาซื้อเอาแล้วว่าเจ้ไปเอาธูปมาแต่ไสคือเขาแท้ไปซื้อห้าน้อยเขา
ภูมิมาแต่ไสธูป
ธูปเฮาไปซื้อมาจากกันบ้านข้ามแก้วเฮาก็เลยเหลืออันเดียว
อืม
เพิ่นมาซื้อเอาเมิดเหลืออันเดียวเฮาเราขอไว้เฮาเลยจุบแล้วได้061
จ้ะ
061
อืม
เป็น16นี่ชัดมากเลย1นี่บ่ชัด แต่ว่า1นี่ลากลงมาแต่ว่า0กับ6นี่ชัด
061อ๋อมันได้ออก61
มาเนียนเฮาก็เลยฝันดีดีดีนั่ง เฮา
ได้หลายปานใดบัดนี้
โอ้ยได้70 บาท
อืม
ได้ 70 บาท บัดเนียนเฮาฝันว่าเขามาปะหำให้เบิ่ง
อืม
หำมันทางหำน้อยบัดนี้
ฝันอยู่ฝันจริงนะ
เฮาว่า ฝันเฮาก็ฝันจังซั่นเฮ้ยนี่อย่าอยากบอก ฝันว่าเขามาปะหำให้เบิ่งจังได๋61กับเขาเฮาว่า
อืม
จังได๋เฮากับเขา
คือซื้อน้อยแท้สนะ
ก็จังว่าจังได๋เฮากับเขาเพราะว่าคันเฮาฝันจังซี่เลขมันออก61กับ
อื
46เฮาก็เลยซื้อ6116มันบัดเนียน
ม
ทุกงวดก่อนเฮาก็ฝันไปเนี่ยแต่ว่าหำไงเฮาพอได้หลายเฮาได้200พุ่นเด้
โอ้โห
งวดที่ว่าเอาอีหลีเฮาฝันแปลกๆคันฝันจังซี่เฮาถือเลขโลด
โอ้ฝันแปลกๆถูกจ้อย
เออ
งวดนี้ฝันแปลกๆไป
งวดนี้ก็ฝันคักฝันแน่ว่าฝันเอากันกับเขานี่เอาแบบมันเมาเลยเอา
แม่ ตายฝันอยู่ฝันกิน
โอ
ถ้าฝัน้แบบนี้ถือแท้มันบ่เลขน่ะ
ย แต่ว่ามือหวยออกมาสองมือเลยที่เฮาฝันนั่น
อืม
ฝันจนหูเมื่อเอาไหม
ฝันตั้งแต่ต้องวด
แม่นฝันต้องงวดเลยฝันว่าเอา
ฝันอยู่ฝันกินกินจนแกล้ง
เอากับผู้ชายไหมเอาแบบโอ้โหเขาว่าเอากูก็ฝันแบบนี้สิบ่เลขสิบ่เขา46กับ41บ่วะ
ได้เขียนเลขไว้บ่
บ่พันได้เขียน
บ่ทันเขียนแต่ว่าฝันอยู่ฝันกิน
ฝันดี แต่ช่วงนี้มาฝันดีดีดิ
ถ้าฝันแบบนี้มันออกตัวใดก่อน
ที่ว่าฝันออกกับผู้ชายนี่งวดที่นั่นสิมี46กับ41ออกไปเลย มันสิออก041ที่ว่าเขาออกกับผู้ชายดิ
46 กับ 41เจ้าจังหน้าที่ก่อนนี่แก
เออจัง สาม
ใกล้แล้ว
เออ แต่ว่าฝันนี่ฝันว่าออกกับผู้ชายแก้ผ้าเอาแบบเมามัดเลยดิจนตื่นจนน้ำแตก
แม่
แม่นี่เขาก็มาฝันข้างฝันเน่เท่กูก็มาฝันยุคฝันกินเท่
บ่อยากตื่นเลยแม่นบ่ ว่าแล้วว่าต้องคิดแบบนี้
โอ้ กูมึงอะจะเนาะ
พี่น้องอย่าถือสานะนนทิยาหยอกเพิ่นเล่นซื่อๆนะคะเว้าภาษาบ้าน
โอ้ตายแล้ว
เว้าหยอกมันถ้าเป็นคนบ่ลึงกันจะ
แต่ว่าเลขงวดนี้สิมีสี่เด้อ
บ่สนิทกันจะบ่ มี 4
มี 41กับเป็น46
41กับ46ถ้าเน้นนี่เน้นตัวใดเน้น46เลยบ่
เน้นดิบ่ เน้น46กับ41นี่แหละเฮาสิซื้อ146 641ซื้ออยู่นี่แหละ46 41แหละฝันแบบนี้ เออฝันแบบนี้ดิ
ฝันตั้งแต่ต่องวดเลยบ่
แม่นฝันแต่ตองวดแต่เมื่อคืนนี่ก็ฝันดีดีฝันว่าไปแห่นาคคนนี่ขนเนื้อขนหยังเฮาก็แห่น้ำคน
ได้น้ำเพิ่นบ่ล่ะเนื้อ
เฮาแห่อยู่ข้างหน้าเฮาฟ้อนอยู่ข้างหน้าให้รถแห่แต่ว่าเขาเจ้าแก่เนื้อน้ำคนเฮา
ฝันดีเพิ่นสิซื้อ
ฝันดีคักจังว่าเฮาก็
41กับ46เพิ่นบ่
แม่น
เอ้าได้3 นาทีเราไปลงเพจ
เออ เออ เออเฮาอันนี้ล่ะ
แล้วเลข3ตัวตัวใดบ่เจ๊
เลขสามตัวบ่
ถ้าตีเนี่ยตีเป็น3ตัวเป็นตัวใด
641
6 4 1
41 เออ4114
แล้วก็ให้หนูตัดได้นี่บ่
แมน6446
6 4 4 6 4 1 1 4 6 1 1 6บ่เอาเนาะออกแล้วเนาะเอาอยู่บ่
46 14 แม่นบ่เอาดอก กับ 29นี่เด้อนั่ง
บ่เอาเนาะ 2 9 9
29นี่ฝันเด้
พันล้างได้
ฝันเมื่อก่อนนี่ฝันว่าไปหาไอ้แป้ง
จ้า
ไอ้แป้งไอ้แป้งนี่นอนป่วยขานี่เละ
จ้า
เขาเลยว่าเอาแป้งตัวก็เป็นคาดแท้นั่งบ่แม่นมันสิเศร้าบ่
จ้า
แป้งตัวก็เป็นคาดแท้โอ้ยเจ้ข่อยก็เจ็บขาสั่นว่าบัดแล้วก็ไป ขามันนี่เป็นตีเป็นเวอร์แม่นั่งมีเลข 29
ขาเน่า เลข29อยู่ขา
เออ 29อยู่ตีนไอ้แป้งอัน
สิบอกลางบ่
เอาก็จังว่าเอาเก้าอันแป้งอันอีหยังนี่คือเป็นเลขเอา29นี่แม่เจ้ว่าสั่นว่าอีแป้งน่ะเว้ากับเฮาได้ไอ้แป้งอ่ะ29ว่าสั่นว่านี่แหละเฮาฝันไปเห็นอีแป้งมันนั่นน่ะ เออเฮาเราว่าเอากูก็ไปฝันเห็นไอ้แป้งเฮ้ยไอ้แป้งมันสิเศร้าปวดขาว่ามันป่วย
เลขขึ้นอยู่ขาเนาะ
ขาแป้งแล้วก็ไปเละขาเละ ฝันเด้
ขาเละเลย
เออขาเป็นแผลเนี่ยแม่นั่ง ขาที่มันเพิ่นยางน่ะมันเป็นแผลเฮาเราว่าเอาแป้งขาตัวขึ้นไม่เลขเอาเลขเจ้เนี่ยแม่เจ้29จะเห็นว่าเจ้29ไอ้แป้งบ้านสิแม่นะในฝันเฮานั่นแม่ เออเฮาว่าเอาคือฝันมันแบบนี้
โตสีแดงนั่นบ่
แม่นเฮาสิซื้อ29กับนี่แหละเลขเฮาเนี่ยล่ะเฮาสิซื้อทิ้งไว้
ที่เจ้าฟันอยู่ฟันกินนี่เจ้าตีเลข2ตัวจะเป็น46 6 4 46กับ41ถ้าเลข3ตัวเป็น641
46กับ41 แม่นเนี่ยล่ะ
ฝันคืนเดียวกันบ่เนี่ย
บ่ ไอ้แป้งฝันนั่นอันนั้นฝันตั้งแต่มืออ่อนเลขออก
คนละคืน
อันนี้ไอ้แป้งหัวแต่ฝันมือสองสามมือนั่นน่ะ
สรุปเจ๊เดือนฝันงวดนี้ฝันอยู่ฝันกินเพิ่นว่าฝันแบบนี้เลขมันจะออกบ่46กับ41นะคะ
เออ เสียดาย
แต่ว่าเลขฝันว่าเลขขึ้นอยู่ขาแม่น้องระดาหรือน้องแป้งเนี่ยนะคะ เป็นเลข29นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยแต่ว่าจังได้เจ้าก็มัก46 41มันบ่
แม่น
ฝันแบบนี้มันออกเล่นบ่
แม่นออก แต่ว่างวดบางหันน่ะ ซื้อเลขแล้วฝันว่าผู้ชายมาป๋าหำให้เบิ่งเอ้ยจังได๋เฮาก็ถือเลข แต่ว่ามันได้หน่อยเฮาว่าหำมันน้อย เอาอีหลี
โอ้ขอคำว่าโอ้เขาแม่ เออเป็นแบบนั้นนี่
เออ งวดที่ได้200เงินน่ะฝันว่าหำใหญ่
จ้ะ อ่ะเราสิขายบ่นี่สุขภาพเนี่ยเอาบอกเบอร์โทรมาเดี๋ยวนะเดี๋ยวเบอร์โทรก่อน
เอาฝากสุขภาพในด้วยจ้าเด้อ อืม
098ยังก่อน
985
985 9495
9495มื้อนี้สิริวัลเหมือนเจเดือนก็มีอัน
แนวทางก็ตามนี้เลยนะคะหายทั้งสุขภาพหายทั้งแนวทางนะคะ
อะยังลูก
ฟันอยู่ฟันกินเรื่องสุขภาพนะติดต่อเจ้เดือนเด้อค่ะ 0989859495 นะคะ
โอ้
เพิ่นจะจัดส่งให้ตามที่โทรคุยกันเองนะคะนนทิยาเป็นแค่สะพานบุญหายนะคะ เรื่องสุขภาพโทรติดต่อกันเองนะคะ
อืม ย่ามีคนฝากเลขมาอยู่ดิ
แต่ว่าแนวทางเพิ่นก็
อันใดลูก
ฝันอยู่ฝันกินเนี่ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นตี64กับ61นะคะเลข3ตัวจะเป็น641นะคะ
อะไร
แล้วฝันว่าเลขขึ้นยุค้าแม่น้องระดาเนี่ยคือ29นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ไอ้นนทิยาเขียนกลับไปกลับมานะคะ6446 4114 2992นะคะที่เลขขึ้นยุค้าแม่น้องระดาตัวสีแดงนะคะ ที่เป็นฝันอยู่ฝันกินนะคะ641นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงที่ได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทยา ได้สรุปเลขของยายเดือนนะครับ สำหรับผมในไทยคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยายเดือน ฝันเห็นเลขขึ้นขาแม่น้องนาดา สองตัวหางเดียว กับเลขเพิ่นฝันนะครับได้ทั้งสองตัวสามตัวนะครับยายเดือนฝันนะครับ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม67นะครับ ยายเดือนก็ฝันได้46 41นะครับ สามตัวก็เป็น641นะครับ ฝันเห็น ขึ้นยกขาแม่น้องนาดาก็29หางเดียวนะครับ ไปครับเบอร์ล่านะครับ เป็นแนวทางสื่อตะกินแบงของรัฐบาล ก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมไทยคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ